ทุกคนคิดว่าวิญญาณมีจริงไหมครับ ส่วนตัวผมนั้นผมคิดว่ามันคงไม่มีหรอก และนี่ก็คือพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของที่บ้านผมเองครับ นี่คือตุ๊กตามรดกตกทอด ที่คุณปู่ทวดทิ้งเอาไว้ให้ แต่เดี๋ยวก่อน นั่นมัน <gasps> เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม ตุ๊กตากำลังเล่นงานผมแล้ว แต่ผมไม่กลัวหรอกครับ เพราะว่าวันนี้ผมมากับเพื่อนหลายคน เพื่อน แย่แล้ว รีบหนี มีอะไรเหรอ นั่นไง ตุ๊กตาบ้านนายเดินมาทางนี้แล้ว โอ๊ยเดี๋ยวก่อน ทำไมตุ๊กตาขยับได้ล่ะครับ เพื่อน ทางนี้ทางนี้รีบตามมาเร็ว ผมตกใจมากเลยครับคุณผู้ชม ผมก็เลยวิ่งไปที่ชั้น2แล้วผมก็เจอเพื่อนอีก2คนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ หาเจอหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเลยช่วยเพื่อนๆหา แต่พอผมเข้ามาในห้องนี้ ผมก็รู้สึกขนลุกซู่เลยครับ ในหีบเก็บของไม่มีอะไรเลย แต่มีตุ๊กตายืนอยู่เต็มไปหมด ผมตัดสินใจวิ่งออกมาจากห้อง ใช่ครับคุณผู้ชม เราต้องออกเดินทางกันต่อ มาทางนี้ เข้ามากัน
นี่มันเครื่องเซ่นไหว้ใครอะ
ดูเหมือนจะเป็นห้องบรรพบุรุษนะ
ฉันว่ามันดูสยองขวัญเกินไปแล้ว
มันคงไม่มีอะไรหรอก เอาอย่างนี้นะทุกคน ฉันคิดว่าเราควรจะทำลายไอติ่งอันนี้ทิ้งซะ
ไม่ได้นะ อย่าทำลายข้าวของสิ เดี๋ยวตุ๊กตาบรรพบุรุษบ้านเธอก็โกรธเอาหรอก
ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดี จริงด้วย เพื่อนเราบางคนน่าจะเจอสวิตช์แล้วนะ เรารีบไปดูกันไหมอะได้เลย งั้นอย่างนั้นไปดูกันดีกว่า เผื่อจะมีใครเปิดสวิตช์ไม่เห็นมีเลย หรือสวิตช์จะซ่อนอยู่ในกางเกงตุ๊กตาพวกนี้นะ ไม่มี จะทำยังไงดี ดูไปไปมามาก็หลอนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เฮ้ยทุกคนฉันเจอแล้วสวิตช์อยู่ทางนี้
มาเร็วไดโนรีบไปเถอะ เพื่อนเจอสวิตช์แล้ว โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะรีบตามเพื่อนไป ดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะหาสวิตช์เจอเป็นคนแรกเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนมันมีสวิตช์ตรงนี้ต้องหาอีกหนึ่งอัน แล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเรานะคะ ออกไปตามหาสวิตช์ที่เหลือก่อน ระหว่างนี้เราก็จะรออยู่ตรงนี้แหละ ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนหา ก็กลัว ไม่เข้าใจอยู่ ก็เข้าใจว่ากลัว แต่เราต้องช่วยกันปะ ถ้ายืนรอแบบนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะ แล้วทำไมเธอไม่ไปช่วยเพื่อนบ้าง
เฮ้ยไม่ต้องทะเลาะกันฉันหาสวิตช์เจอแล้ว
ว้าสุดยอดจังเลย คนอะไรหล่อด้วยแล้วก็เก่งด้วยไม่เหมือนคนบางคน ทำไมพูดแบบนี้เนี่ยถ้าเจอผีตัวฉันจะไม่ช่วยปกป้องเธอแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนๆฉันดูแลฉันได้ไดโนนายขี้ขลาดใช่ไหม เฮ้ยไม่รู้ด้วยแล้วจะอะไรก็ทำกันไปเลย ฉันขอหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็ พี่หลอก แม่จ๋า ช่วยด้วยอะแม่ ไดโน
เลิกร้องได้แล้วรีบไปต่อสิเพื่อนนายจะมาร้องหามะเขือเปราะอะไร
เพราะฉันกลัว
เอานี่ไป นายต้องใช้ดาบสั้นอันนี้จัดการพวกผีพวกนั้น
ฉันจะทำได้เหรอ
หรือนายจะรอดูเพื่อนนายจากโลกใบนี้
ไม่ยอมหรอกครับผมจะช่วยเพื่อนทุกวินาทีเลยเพื่อนจ๋าฉันมาช่วยแล้ว สามัคคีคือพลังรวมกันเราอยู่แยกกันเราตายแน่นอน
นั่นละเพื่อนจัดการมาเลย
ขอบคุณมากนะไดโน ไปเถอะทุกคนรีบไปกันต่อดีกว่า เฮ้ย นี่ฉันยังครบใช่ไหมอะไรครบ แขนขายังอยู่ครบ
เฮ้ยอยู่ครบแล้วนะถ้าอยู่ไม่ครบป่านนี้นายต้องล้มแล้ว
แล้วมันจะมีอะไรไหมอะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วหรอมั้ง เฮ้ย มันมีทางที่ไปต่อได้ มาเร็วรีบมาทางนี้ เฮ้ยข้างหน้านั่น รีบ save เร็ว ข้างหน้าเหมือนจะเป็นตุ๊กตารูปปั้นเฮ้ยอยู่ดีๆมันก็มีแสงแย่แล้วมันโจมตีเราแล้วเพื่อนเราต้องรีบจัดการมัน เฮ้ยมันเยอะมันเยอะจะว่าไปแล้วมันเหมือนตุ๊กตาเปาวุ้นจิ้นเลยนะเพื่อนๆรู้จักไหม เดโนรีบทำลายมัน แล้วไหนจะทำยังไงประตูมันไปไม่ได้เนี่ย แต่ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับคุณผู้ชมเราจะต้องรีบหาทางไปให้ได้ตุ๊กตาพวกนี้จะต้องหมดไปจากบ้านผม
บอกตอนนี้แล้วว่าฉันติดต่อหมอปลาแล้วแต่หมอปลาบอกว่าติดธุระมาไม่ได้
แล้วจะทำยังไงดีอะคะ
ฉันก็เลยมาแทนไง
แล้วลุงจัดการผีพวกนี้ได้ปะเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นเหมือนมันจะโกรธยิ่งกว่าเดิมนะ
เฮ้ยลุง เฮ้ยทุกคนฉันดันมันเข้าไปในอุโมงค์นั้นได้ด้วย เราจะต้องทำการผลักมันเข้าไปในแสงวับๆตรงนั้น แล้วมันจะหายไปแล้วทุกคนรีบผลักมันลงไปเร็ว
เฮ้ยนายก็ดันมันไปดิ
โอเคเดี๋ยวจะรีบดันอ้ายมาทางนี้เพื่อน
เฮ้ยรีบมาช่วยฉัน เร็วดันมันเข้าไปดันมันเข้าไปดันมันเข้าไป
ไม่ได้มันไม่ยอมไป
โอ้ยรีบดันมันเข้าไปอีกทีนึงไม่ใช่ทางนี้
อย่าดันมาทางผม มาทางนี้มาทางนี้ ทุกคนเรียบร้อยแล้วจัดการมันได้แต่มันโผล่มาจากไหนอีกแล้วครับโอ้โห มันจะเยอะเกินไปแล้ว เราจะต้องทำการกำจัดตุ๊กตารูปปั้นพวกนี้ให้หมดแต่ดูเหมือนว่ามันจะเก่งเกินไปทุกคนมันเป็นบอสใช่ไหม โอ้โหมาเป็นแพ็คคู่เลยขาวกับดำนี่อะไรกันครับคุณผู้ชม
เฮ้ยอย่าบ่นรีบๆจัดการมันเราจะได้ชนะแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปสักที
แต่เราขึ้นมาชั้น5แล้วนะจะออกยังไง
เร็วเข้ารีบจัดการมัน
โอเคจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันช่วยนะ โอเคเรียบร้อย หุยผมได้สวิตช์มาครับ อ้าวเพื่อนเข้าไปได้แล้วแต่ทำไมเราเข้าไม่ได้หรือว่าเราต้องติดตั้งสวิตช์ ติดตั้งสวิตช์เหรอแล้วติดตรงไหนอะ ไม่รู้ว่าลองติดไปเถอะ มันน่าจะมีสวิตช์ ในตรงนี้มันติดไม่ได้ ตรงนี้ปะไม่ใช่หรอก อ๋อแต่มันมีสีเขียวๆนะแล้วติดตรงไหนอะ ตรงนี้วางไปเลยวางไปเลย ตรงนี้เหรออ่ะกดสวิตช์เอ้าไม่เห็นจะเปลี่ยนอะไรเลย
ไม่นะไม่
อยากเล่นเกม miniworldcreata ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ QR Code มุมขวานี้เลยนะเข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร miniworldcreata ที่ Facebook miniworldcreata Thailand นะจริงด้วย miniworldcreata มี TikTok ด้วยนะช่องทางนี้เลยจ้าแล้วเจอกันใหม่นะ